สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะเป็น vlog มาอวดนะครับผมอันนี้มาอวดเลยตั้งใจอวดเพราะว่าจองไม่ได้เนาะในที่สุดที่รอคอยกันนะครับผม Pinelli Z9 มาถึงที่ร้านแล้ว ก็รอบนี้เป็นรอบเดือนกันยายนนะครับผมมันจะมี 2 รอบมันจะเป็นรอบเดือนกันยายน แล้วก็เดือนธันวาคมนะรอบเดือนกันยายนนะครับผมเพิ่งมาถึงวันนี้สายนิดหน่อยวันนี้วันที่ 20 ตุลานะครับผมสายมา 1 เดือน นิดๆนะครับผมก็ ลองไปดูกันนะครับผมว่ามาแล้วเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ ไม่ได้ผู้โชคดีหรอกผู้ที่รอได้ยังรออยู่นะครับผมก็ขอบคุณมาก แล้วก็คนที่รอไม่ได้ก็มีเอาเงินมัดจำคืนไปก็มีนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ให้ประกาศออกไป เพราะว่าคนที่ไม่ได้รอบกันยา เขาก็ยอมรับไปรับเดือนธันวามันก็มีเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามอบให้กับคนรอบธันวาต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วรอบเดือนธันวาถ้ายังมีว่างอยู่ เดี๋ยวผมจะประกาศเข้าไปใน Facebook นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูนะว่ากล่องมันมาเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ก็เป็นPinelli กล่องออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเขียนไซส์เขียนสีไว้อยู่ตรงนี้ XS S M L นะครับผมแล้วก็ตามสีต่างๆ พวกเนี้ย1 2 3 4 กล่องเนี่ยเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผม เราก็จะเปิดกล่องเช็คของนะครับ แล้วก็เอาของแถมเล็กๆน้อยๆใส่ให้ แล้วก็ ดูสีดูไซส์อะไรต่างๆนะครับผมก่อนที่จะปิดกล่อง วิธีการส่งก็จะมีรถนะครับผมจาก SCG Express มารับถึงหน้าร้านนะ ของเราก็ให้แค่อย่างนี้ครับผมก็ปิดไว้ว่าเอาด้านนี้ขึ้นนะ ระวังแตกนะครับผมแล้วก็ปริ้นออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปนะครับผมอันนี้ก็รอส่งลูกค้าไป 1 2 3นะครับมีสตอมไปด้วย1คันวันนี้แล้วก็ของอะไรต่างๆนะครับผมที่จะส่งก็จะเป็นลักษณะนี้พวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ส่งของวันต่อวันครับรถจะมารับประมาณบ่าย 3 โมง แล้วก็นี่นะครับผมที่เห็นคือ1 2 3อะไรพวกเนี้ยครับคือมารับ แล้วก็จะเขียนชื่อไว้ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาจองไว้ในไลน์เนาะแล้วก็เขียนชื่อไลน์ของเขาที่เขาจองไว้ตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆทยอยประกอบครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าดูตา ตัวที่ประกอบนะครับผม นี่ เดี๋ยวนี้ร้านกลายจะเป็นแบบเกือบจะเป็นคลังไว้ละประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับผมรถที่ผมเอาไปรีวิวต่างๆก็จะอยู่ที่นี่แต่ส่วนมากจะส่งไปเป็นกล่องไปทั่วประเทศมากกว่า ลักษณะจะเป็นกล่องครับอันนี้ส่วนน้อยนะครับผมยังมีที่เก็บอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่มีที่เดินแล้วก็เลยมาเก็บที่นี่ นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ลูกค้ามารับจากที่ร้านนะ มีหลายอำเภอนะครับผมต่างอำเภอต่างจังหวัดก็นัดกันมา จะมาวันไหนวันไหนนะครับ สวยนะสีแดงอันนี้นะครับ ต่อมาก็นี่นะครับ ก็ พี่ นัดครับเราเล่นจักรยานใช้เอาด้วยกันพี่เขาก็มาช่วยวันนี้เพราะว่าคนรีบร้อนมาก นี่แล้วจักรยานก็จะมาลักษณะนี้นะครับ มาเป็นกล่อง แพ็คมาสวยงาม อย่างแรกที่เราจะทำเราจะจับรถจากหลักอานนะจาระบีที่ใส่นี่เป็นจาระบีพิเศษครับเป็นจาระบีของ คาร์บอนโดยเฉพาะนะครับราคาแพงมาก หลอดเท่ายาสีฟันนี่ตก440 บาทเห็นไหมครับ เราก็จะใช้หลักจาระบีสำหรับคาร์บอนใส่ให้ก่อนแบบนี้ แล้วก็ถึงจะยกรถขึ้นมาประกอบนะครับผมพูดง่ายๆคือแทบมือไม่สัมผัสอะไม่อยากให้มันเป็นรอยนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมก็เป็นเบที่ทำ ของผมคันนี้เพิ่งประกอบเสร็จก็เลยจะมาอวดเพื่อนๆให้ฟัง เนี่ยครับก็นี่เป็น Pinelli นะครับผมรุ่น Z9 ไซส์ S นะครับผมลูกค้ามารับ 4 โมงตอนนี้บ่ายโมงนิดๆนะ ก็ประกอบเรียบร้อยครับเดี๋ยวเช็คนิดๆหน่อยๆนะครับผมดูยาง นะครับผมตามที่สเปคเหมือนเดิมทุกอย่างกับตัวที่รีวิวนะครับใครยังไม่ได้ดูที่รีวิวก็ไปดูได้นะครับผมถ้าจะจองก็ รอประกาศอีกทีปีหน้าแล้วกันครับว่าปีหน้าเขาจะให้จองอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าปีนี้มันเต็มแล้วแล้วก็เลทมากด้วยนะครับผมแต่ว่าลูกค้าก็ยังรออยู่ สวยงามครับนี่105นี่ก็105 105นะครับผม เต็มกรุ๊ปยกเว้นโซ่นะ โซ่ก็จะได้ YBN 11 Speed นะครับผมก็บางที่เขาก็บอกว่าเป็นของดีเหมือนกันก็ใช้ได้นะครับผมกับรุ่นนี้ สวยงาม แฮนด์ เห็นไหมครับก็เป็น เก็บสายคาร์บอน หลักอานเขาใส่ใจใน detail มากเลยนะตัวหลักอานอันนี้เปื้อนจาระบีนิดหน่อย ตัวหลักอานของสีดำด้านก็เป็นสีดำด้านนะครับผมเมื่อกี้ที่เห็นสีแดงที่เราเห็นสักครู่เมื่อกี้มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม แต่ละสี ไอ้หลักอานตัวนี้ก็เป็นคนละลายกันเขาใส่ใจ detail ดีนะ โอเคครับงั้นก็ลากันไปก่อนก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ยังรอได้เนาะก็ผมจะรีบส่งให้เลยนะครับผมของเพิ่งมาตอนเช้าผมไปรับมาที่ขนส่งขนส่งยังไม่มานะผมตื่นแต่เช้าไปรับที่ขนส่งมาก่อนเพราะว่าคนที่จะมารับวันนี้ก็มีเยอะแล้วก็รีบจัดส่ง กว่าจะพิมพ์ ที่จัดส่งอะไรต่างๆนะครับผมก็พยายามเคลียร์ภายในวันนี้ให้หมดเลยนะผมเข้าใจครับลูกค้าหลายคนก็รีบอยากจะปั่นแล้วเนาะก็เราก็จัดให้ครับผมโอเคครับก็ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีสำหรับ vlog Pinelli ก็ยอดเดือนธันวานะมาลุ้นกันว่าได้เดือนธันวาเราจะได้กันหรือเปล่านะ ก็ใครที่อยากได้ครับเดี๋ยวรอประกาศอีกทีหน้า Facebook นะ น่าจะเป็นปีหน้าครับ ไปก่อนครับแล้วเจอกันครับ นี่มาแล้วการจัดส่งของเรานะครับผมเลือกใช้ SCG Express เพราะว่า รวดเร็วทันใจนะครับผมที่ใน Shopee เราบอกว่าเราจัดส่งให้เองนะครับผมก็เราจะเลือกขนส่งนี้เนาะใน Shopee ไม่มีให้เลือกนะครับผม